คนแรกเลยครับ
อ้าวไม่ฝั่งนู้นเหรอ
อุตส่าห์หนีมาโดนอยู่ดี
อุตส่าห์จบฝั่งนี้
โอเคพี่เป็นแบบ
เอาพี่เริ่มก่อนเหรอ
เล่นดนตรีเป็น feel แบบว่า
เชิญตรงกลางเลยฮะ
feel แบบ have fun อะ
Have fun นะ
have fun
สวัสดีครับ
celebrate อ่ะ fun เลย
ชื่อเนนะครับผม นู่นก็ทะเล นู่นก็เขา แล้วตรงไหนที่ของเราอะ
เสร็จแล้วเหรอ
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พูดชื่อก่อนพูดชื่อก่อนเราชื่ออะไร
เนไปแล้วไงเมื่อกี้ผม
อ๋อพูดไปแล้ว
อ๋อพูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
อ๋อ เฮ้ยถ้างั้นน้องปาล์มต่อเลยไหมครับเนี่ย
โอ้ย
ผมตอบปาล์ม
จีบไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะ
โอ้ยหยุดพูดสักที
มามามา ทะเลอ่ะมีทรายแต่ถ้าเธอไม่มีใครอ่ะมาเป็นแฟนเราได้นะ เป็นเบ้าเป็นเบ้า โอเค ชื่อปาล์มนะครับ
กาจะบู้ กูจะบ้า
กูจะบ้า
อ่ะพี่จังอ่ะเห็นแล้วอยากพูดแล้วไม่อยากอยู่คนในท้ายใช่ไหม
โอเคครับ ใช่ฮะ
อ่ะพี่จังจัดการเลย โอ้โหวันนี้เสื้อกล้ามซีทรูสีเหลือง
ครับผม
มาพร้อมกับเหงื่อชุ่มๆเนาะ ไหลลงไปในลายกล้ามเขาโอ้โหลายกล้ามชัดมากวันนี้โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเน้นมาก ครับผม
อ่ะนิดนึงเปรี้ยวๆนิดๆไม่เป็นไร
เมื่อกี้น้องปาล์มเล่นเลยนะทะเลยังมีทราย
อ๋อ
เดี๋ยว
ทะเลยังมีทรายแล้วเมื่อไหร่ใจพวกนายจะมีเราบ้าง
เฮ้ย
พวกนายทั้งหลายข้างนอกด้วยนะ
<laughs>
สวัสดีครับจัง PERSES ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ คำคุณนะ
ตะกี้ปั๊มเล่นอันนี้
อะไรนะ
ตะกี้ปั๊มเล่นอันนี้
ฟังไม่ได้อันนี้
ปั๊มเล่นทะเลยังมี
ฟังเรียกว่าอะไร
ทะเลยังมีทราย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่ได้ให้ใช้คนเดียวเขาเล่นหลาย
แล้วไงต่อ
อ๋อโอเคโอเค
คนได้ โอเค
แล้วไงต่อ
โอ้ยต่อไปผม
โอเคคุณ
อ่ะ
ทะเลยังมีทรายแล้วอะไรนะ
เลยครับ ฉันคนสุดท้ายนี่นา
แต่ถ้าเธอยังไม่มีใครเป็นแฟนเราได้
คนละอันกัน
อ๋อ
เปิดหัวเหมือนกันเฉย
โอเค
อ๋อ
อ๋อโอเค
ของผมละกัน
เชิญฮะ
อ่ะ คนสุดท้าย
อ่ะครับคุณกิตติน
เชิญครับ
ผมมาเป็นบทเพลง
ครับผม
เฮ้ย ยังไงฮะ
เอาที่มันร้องแล้วไม่โดนหักตังค์อะ
เพลง
เช็คเช็คเช็ค
ไม่โดนไม่โดน
อ๋อ
โอเคไม่โดน
โอเค
ถ้าโดนก็เข้าคนเดียว
อันนี้ผมร้อง
ครับผม
ได้โอเค
อ่าฮะ
รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่าบรรยายได้
เฮ้ย
ถ้าอุ๊ยเงียบเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร
อ่าเขาเคลิ้มอยู่
ไม่เป็นไรมองไม่ค่อยเห็นคนไม่เป็นไร
เขาเพลิดเพลินไปกับเสียงของกิจอยู่
ไม่เป็นไร หากตอนนู้นว่างๆอ่ะไปกับผมสองคนได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปตกหมึก <laughs> โอเคผมกิตติมาเซนส์ครับ
ซาชิมิซาชิมิ
อ้าวปักกี้
ครับ
น้องเล็กของเรา
เฮ้ย จริงๆ ชื่อผมก็เป็นชื่อง่ายๆอะครับ
ครับผม
วันนี้เมื่อกี้มีคนร้องเพลงไปแล้ว ก็เลยอยากจะมาเต้นกับทุกคนสักนิดนึง
ลาลาลา
One two one two three
Let's go. Birthday to you. Happy birthday.
เขาเต้นลอยทะเล
อ๋อขอโทษ ขอนมาส่งขอนมาส่งขอนมาส่ง
คิดว่ามันเกิดใครเมื่อกี้
ขอนมาส่งขอโทษขอโทษ
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปเอาไปเอาไป ไปเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ย
One two one two one two three
เย้จะจับฉันนั้นไม่ลอยทะเล อยากจะนิสัยคนใจโลเล
ใจโล
Happy birthday to you มาทะเล
Happy birthday
พอก่อนดีกว่านะ